สวัสดีครับ จะพาพบกับสุนัขสายพันธุ์โฮวาวอร์ทกัน สุนัขพันธุ์โฮวาวอร์ทเป็นหนึ่งในพันธุ์สุนัขที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานครับ และมีลักษณะเฉพาะที่ทำให้มันเป็นที่รักของคนหลายคนทั่วโลก เราไปดูประวัติความเป็นมากัน เป็นพันธุ์สุนัขที่มีต้นกำเนิดจากประเทศเยอรมนีครับ มีการบันทึกประวัติศาสตร์การใช้งานสุนัขพันธุ์นี้มายาวนานถึงยุคกลาง คำว่า Hovawart มาจากภาษาเยอรมันโบราณครับ ที่แปลว่าผู้เฝ้าบ้าน ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทของมันในอดีตครับ ที่ใช้เฝ้าบ้านและป้องกันทรัพย์สิน โฮวาวอร์ทนั้นมีลักษณะนิสัยที่ซื่อสัตย์และก็รักเจ้าของอย่างมากครับ เพราะมันมีความกล้าหาญและก็สัญชาตญาณในการปกป้องสูง ทำให้มันเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ดีเยี่ยมครับ นอกจากนี้โฮวาวอร์ทยังเป็นสุนัขที่มีความฉลาด และง่ายต่อการฝึกฝน พวกมันรักการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำครับ โฮวาวอร์ทนั้นมีขนาดตัวปานกลางถึงใหญ่ โดยเพศผู้จะมีความสูงประมาณ หกสิบสามถึงเจ็ดสิบ เซน และเพศเมียนั้นสูงประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบห้า เซน ขนของพวกมันนั้นยาวและก็หนาครับ ซึ่งต้องการการดูแลรักษาเป็นพิเศษ ขนของโฮวาวอร์ทนั้นมีหลากหลายสี เช่น สีบรอนซ์ สีดำ หรือว่าสีดำผสมบรอนซ์ครับ การดูแลสุนัขพันธุ์โฮวาวอร์ทนั้นก็ไม่ยากเท่าที่คิด แต่ต้องการความเอาใจใส่ พวกมันต้องการการออกกำลังกายทุกวันครับ และควรมีพื้นที่ให้วิ่งเล่น โฮวาวอร์ทนั้นเป็นสุนัขที่ชอบการทำงาน ดังนั้นการให้มันได้มีโอกาสทำกิจกรรมที่ใช้สมอง เช่น การฝึกการเชื่อฟังหรือว่าการเล่นเกม จะช่วยให้มันนั้นมีความสุขครับ การดูแลขนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญ ควรแปรงขนสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อป้องกันการพันกันและลดการหลุดร่วงครับ นอกจากนี้ควรตรวจสุขภาพสุนัขเป็นประจำ และดูแลเรื่องอาหารการกินให้เหมาะสมกับความต้องการของมัน โฮวาวอร์ทนั้นเป็นสุนัขที่มีความซื่อสัตย์และรักเจ้าของอย่างแท้จริง พวกมันสามารถเป็นเพื่อนเล่นที่ดี และเป็นผู้เฝ้าบ้านที่มีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ความฉลาดและความสามารถในการฝึกฝนทำให้โฮวาวอร์ทนั้นเป็นสุนัขที่มีความสามารถเข้ากับชีวิตครอบครัวได้เป็นอย่างดี เป็นอย่างไรบ้างครับ สุนัขพันธุ์โฮวาวอร์ทนั้นเป็นพันธุ์ที่มีประวัติยาวนาน และมีลักษณะนิสัยที่โดดเด่น พวกมันซื่อสัตย์ กล้าหาญ และก็ฉลาด การดูแลและเลี้ยงดูโฮวาวอร์ทนั้นก็ไม่ยากเกินไป แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ